สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการจัดสรรวัคซีนในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ กันนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม คนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรก มี ทั้งหมด สามแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายครับ แล้วก็เข็มสองมีทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเอ็ด ราย เข็มสาม มีทั้งหมด หกหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย รวมทั้งสิ้นที่เราฉีดกันได้ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า รายครับ เราฉีดวัคซีนเข็มแรก ให้กับประชาชน ในประเทศไทยนะครับ ไปแล้ว ทั้งหมด สิบเจ็ดล้านหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ห้า เข็มแล้วนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้ที่ได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วนะครับ ก็จะมี อยู่ สี่ล้านแปดแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับ คิดเป็น สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ และคนที่ได้รับครบสามเข็มแล้ว สามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม คนครับ คิดเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้เราฉีดไปแล้ว ทั้งหมด ยี่สิบสองล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเก้า โดสครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า ล้านคนครับ และผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มสอง มีอยู่ประมาณ หกสิบเอ็ด ล้านคน และผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มสามมีอยู่ประมาณ หกสิบห้า ล้านคนครับ ส่วนการคาดการณ์ของผมนะครับ ผมคาดการณ์ว่า อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนับจาก นี้นะครับ ผมคาดว่าคนไทยทุกคนน่าจะได้รับวัคซีนเข็มแรกครบทุกคนครับ ก็ น่าจะเป็นประมาณต้นไตรมาสหนึ่งปีหน้าครับ ได้ครบทุกคน ถ้าฉีด ได้ใน ปริมาณขนาดนี้ นะครับ ส่วนการจัดสรรวัคซีนนะครับ ณ ตอนนี้ ประชาชนทั่วไปนะครับ ที่มีอายุ ระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ ปี ได้รับการจัดสรรวัคซีนมากที่สุดแล้วครับ โดยการฉีดไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านโดสครับ รองลงมาก็เป็นผู้สูงอายุครับ หกสิบ ปีขึ้นไป ฉีดไปแล้ว สี่ ล้านโดส อันดับต่อมาก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ครับ ฉีดไปแล้วทั้งหมด สองล้านเจ็ดแสนโดส ต่อมาก็จะเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวครับ เราฉีดไปแล้วทั้งหมด สองล้านสามแสนโดส รองลงมาก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าครับ เราฉีดไปแล้วทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนโดส สุดท้ายก็จะเป็นหญิงตั้งครรภ์ครับ เราฉีดไปได้ทั้งหมด เก้าพัน โดสครับ ในกลุ่มประชากรนะครับ ที่แบ่งเป็นเพศชายและเพศหญิงนะครับ ในกลุ่มเพศชายและเพศหญิง ในช่วงอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปีนะครับ เราก็ฉีดได้ในปริมาณที่ได้เรียกกันนะครับ ประมาณ สองแสนสองหมื่น สองแสนสอง สองแสนสามหมื่นโดสประมาณนี้นะครับ ชายหญิง และในอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีนะครับ เพศหญิงฉีดไปแล้วทั้งหมด สี่ล้านเจ็ดแสนโดส ส่วนเพศชายฉีดไป สามล้านเก้าแสนโดส ช่วงวัยนี้เพศหญิงจะมากกว่าเพศชายครับ แล้วก็ในช่วงอายุระหว่าง สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี เพศหญิงฉีดไป สี่ล้านแปดแสนโดส เพศชายฉีดไป สามล้านเก้าแสนโดส ในช่วงอายุระหว่างนี้ก็เพศหญิงจะฉีดมากกว่าเพศชาย สรุปก็คือทุกช่วงอายุช่วงวัยนะครับ เพศหญิงจะมีการฉีดวัคซีนมากกว่าเพศชาย ในช่วงอายุระหว่าง หกสิบเอ็ด ปีถึง แปดสิบ ปีก็เพศชายฉีดไป หนึ่งล้านแปดแสนโดส เพศหญิงฉีดไป สองล้านสองแสนโดส และผู้สูงอายุที่มีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป เพศชายฉีดไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น โดส เพศหญิงฉีดไปแล้วเกือบ สองแสน โดส สรุปเพศชายตอนนี้ฉีดแล้วทั้งหมด สิบ ล้านโดส เพศหญิงฉีดไปแล้วทั้งหมด สิบสอง ล้านโดส ส่วนการจัดสรรวัคซีนตามยี่ห้อนะครับ ก็เราก็จะมีซิโนแวค แอสตรา ซิโนฟาร์ม ไฟเซอร์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน วัคซีนที่เราได้รับการจัดสรรให้กับ ประชาชนชาวไทยมากที่สุดก็จะเป็นวัคซีนซีโนแวคนะครับที่เป็นวัคซีนที่ รัฐบาลนำเข้ามาให้กับ ประชาชนชาวไทยได้ฉีดกันฟรีนะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นประชาชนที่มีอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง หกสิบ ปีนะครับ เราฉีดให้กับกลุ่มนี้ไปแล้วทั้งหมด สิบ ล้านโดสครับ แล้วก็ วัคซีนแอสตราเซเนกานะครับรองลงมาเราฉีดไปแล้วทั้งหมด เก้าล้านห้าแสนโดส ให้กับกลุ่มประชาชนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ เป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวครับ อันดับสามก็จะเป็นชิโนฟาร์มนะครับเป็นวัคซีนทางเลือกที่ ประชาชน ที่ อยากจะใช้วัคซีนตัวนี้ก็ต้อง ควักเงินตัวเองจ่ายให้กับ ผู้นำเข้านะครับ ก็คือใน ส่วนของ รัฐบาลครับเป็นผู้นำเข้ามา ฉีดให้กับประชาชน น่าจะตกประมาณเข็มละเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิด เราก็ฉีดไปแล้วทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนโดส ส่วนตัวที่สี่นี่เป็นตัวที่เป็นความหวังของประเทศไทยนะครับที่ทุกคนอยากจะได้ฉีดมาก ก็คือไฟเซอร์นะครับ ไฟเซอร์เนี่ยเราฉีดไปแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น โดสนะครับให้กับ บุคลากรทางการแพทย์เพื่อ boost เข็มสาม ส่วนวัคซีนที่เราใช้น้อยที่สุดในไทยก็คือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับซึ่ง วัคซีนตัวนี้ เป็นวัคซีนที่พวกกลุ่มสถานทูตเขานำเข้ามาฉีดให้กับเจ้าหน้าที่ในสถานทูตนะครับ ฉีดไป ห้าพัน โดส ขอบคุณครับขอให้คนไทยสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ